เราเราเห็นเลยว่าเขาเขาใส่ใจใส่ใจกับเรามากแค่ไหนมันเลยแบบ เป็นความรู้สึกขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ขนาดนี้ ขอบคุณจริง ๆ ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้ว
พี่สมควรจะได้แล้วพี่
พี่ฟิล์มบอกว่าเมื่อวานมัน complete แล้วใช่ไหม มีอะไรที่อยากทำอีกไหมคะ
เอ่อก็ครั้งหน้าขอเป็น Impact แล้วกันนะครับ
เอ้ย ดิว ดิวดิวดิวไปด้วยกัน ไปด้วยครับ
ซื้อไหมซื้อไหมครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นแฟนมีตคู่แล้วจัด Impact บัตรจะเต็มไหมครับ จะขายหมดไหมครับ
โอ้ย
ไม่พอนะ
อืม ยังไงดีพี่
ก็ก็ก็ถ้าไม่พอก็จัดเพิ่มได้แต่ว่าถ้าถ้าเปิดแล้วก็ต้องก็ต้องก็ต้องมามาให้มาให้ฮอเต็มนะ
ตอนนี้มีแต่คนบอกว่าจะกดบัตร กลัวกดบัตรไม่ทัน เขาเขาเขามีแต่บอกอย่างนี้
ครับ
ผมเชื่อว่า
ราชมังปะ
ราชมังไหมเออเอาสิ
ทันแน่นอน
ไปเตะบอล แฟนมิต <laughs> ทำไมไม่แก้
ชวนชวน
ทำไมไม่แก้เมื่อกี้
ชวนชวนแฟนคลับมาเตะบอลนี้อ๋อ
ไปแฟนมิตของเราเนี่ยจริงๆ มันเป็นความฝันจริงๆ คือผมเห็นพี่ฟิล์มในคอนเสิร์ต เอ่อแฟนโทเปียตอนโอ้ยตั้งแต่ตอนผมเข้าช่องมาแรกๆ ผมรู้สึกว่าผมอยากอยาก
ทันใช่ไหม
ทันครับ
ตอนคุณเข้ามามันคือแฟนโทเปียเลยใช่ไหมอันนี้อันนี้ถามไม่ได้ไม่ได้กวน
ใช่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 ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นจริงๆ ตอนนั้นผมผมก็ได้ไปดูพี่ฟิล์มอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เห็นพี่โอ้ย
ผมร้องเพลงอะไรบ้าง